สะเทือนพรมแดง นางเอกดังปรากฏตัวเวทีแฟชั่นโลก สวยตะลึงสะกดคนทั้งงาน ขึ้นแท่นเป็นนางเอกสาวขวัญใจของคนทั้งเอเชียเลยสำหรับฮันโซฮี ซุปตาร์ดาวรุ่งจากประเทศเกาหลีใต้ โดยล่าสุดวันนี้ 6 ธันวาคม 2565 เธอได้ปรากฏตัวเดินพรมแดงที่งานประกาศรางวัลอันทรงเกียรติของวงการแฟชั่น The Fashion Awards 2022 ซึ่งถูกจัดขึ้นที่กรุงลอนดอน ในฐานะมิวส์ของชาร์ลอต เทลเบอรี โดยฮันโซฮีมาในชุดราตรีสีเขียวสุดฟูฟ่องจากแบรนด์ ริมาค่า สำหรับฮันโซฮีเป็นนางแบบและนักแสดงชาวเกาหลีใต้ เคยรับบทนำในละครเรื่อง ดอกไม้ป่าเงินตรา 2017 รัก 100 วันของฉันและองค์ชาย 2018 และรับบทนักแสดงสมบทในละครเรื่อง ลูกแก้วคืนวิญญาณ 2019 หลังจากนั้นเธอเป็นที่รู้จักมากขึ้นในบทบาทยอดาคยองจากเรื่องหลังภาพแห่งความสุข 2020 และบทนำใน เนเวอร์เดอเลส รักนี้ห้ามไม่ได้ 2021